ได้อย่างนี้ก่อน เอาท่อน้ำเสียแล้วก่อน เราใช้อะไรคำนวณ ใช้สมการอะไรคำนวณ เอาแล้ว pressure drop เราใช้สมการอะไรคำนวณ ทำไมเลือกดาร์ซี่ไม่ทำไมไม่เลือกแฮนเซนวิลเลียม ถูกใช่ไหมเวลาดีไซน์มันจะมีสองเลือกสอง choice ใช่ไหมแฮนเซนวิลเลียมกับดาร์ซี่ถูกไหม อืม นั่นคือคำถามถูกไหม โอเคงั้นกรรมการถามต้องหาคำตอบไม่ได้ถูกไหม โอเคไหมครับ เดี๋ยวพี่ให้คำตอบเลยเดี๋ยวอาจารย์จะงอนไงเตรียมคำตอบไว้นะกรรมการถามแน่ โอเคไหมครับ อ่ะสมมติเราเลือกดาร์ซี่ด้วยเหตุผลเมื่อกี้ สมมติว่าถูกต้องหรือไม่ถูกนะนี่เอาโอเคนั่นแหละคือพี่จะตั้งคำถาม แก๊ส ใช้อะไรคำนวณถูกไหม โอเคไหมครับ แก๊สเนี่ย มันเป็น compressible fluid น้ำเนี่ยมันอัดตัวไม่ได้ ถูกไหมครับถูกไหม ถูกไหม น้ำมันเป็นอะไรที่ มันอัดตัวไม่ได้ นะมัน compress ไม่ได้แต่แก๊สมัน compress ได้ ดังนั้นการใช้ดาร์ซี่ในท่อแก๊สมันจึงไม่ถูกต้อง แต่ แก๊สเนี่ยมันปฏิบัติตัวโคตรยากเลย มันมี entropy มันมี heat transfer สมการโคตรยากเลย บอกเลยว่าต้องไปเรียน Advanced Hydraulic Fluid เลย ไม่แปลกที่เรางงเพราะวิศวกรสิ่งแวดล้อมที่ว่าเกิน 90% ก็งง นะครับ โอเค หลักการที่เราใช้ในการคำนวณแก๊ส เขามีกฎง่ายๆแบบนี้ การส่งแก๊สในท่อแก๊สเนี่ยใน biogas เนี่ยมันเป็น low pressure คือ มันใช้หลักเป็นมิลลิบาร์ มันมี paper บอกไว้ว่า ถ้าแก๊สใดก็ตามที่มีแรงดันไม่สูงมาก let's say น้อยกว่า 100 มิลลิบาร์หรือใกล้เคียง เราสามารถใช้ Darcy Law มาช่วยคำนวณได้ ให้ถือว่ามันเป็น compressible เข้าใจไหมครับ มันเป็น compressible โอเคไหมครับ โอเคไหม แต่มีข้อแม้นะว่าแรงดันต้องน้อย หลักประมาณ100ซึ่ง เราลองไป เอารายการคำนวณไปที่ดูก็ได้ลองไปดู paper มาว่าตัวไหน มันมี paper บอกนะว่าการคำนวณการส่งแก๊สเนี่ยมีอะไร คือจะพี่เฉลยเลยเดี๋ยวเราจะงงเออไม่ มันจะเราไม่ได้ประโยชน์อะไรมันพี่บอกไม่ให้แล้วกันว่าการที่เราจะส่งแก๊สมันต้องใช้อีกสมการหนึ่งซึ่งมันเป็นสมการขั้นสูง advance มาก นะครับ ซึ่ง พี่ ก็ ใช้หลักการ ดาร์ซี่ในการไปปรับแก้ ในการคำนวณแบบ low pressure ต้องไปดู paper อ่ะเราไปหามานะเนาะ โอเคไหมครับ แต่เบื้องต้นแนะนำว่าลองใช้ Darcy law ไปก่อน เข้าใจไหมครับ โอเคไหมเพื่อได้ guideline โอเคไหม แต่อย่าลืมไปปรับ ค่า viscosity ของแก๊สนะ กับค่า density ของมันนะ มันไม่เหมือนกันนะครับ แก๊ส biogas มีความหนาแน่นเท่าไหร่ รู้หรือยัง biogas มีความหนาแน่นเท่าไหร่ น้ำมีความหนาแน่นเท่าไหร่น้ำ ประมาณ1,000ถูกไหม ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิถูกไหมครับ ใช่ไหม ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยดีกว่าเนาะเอออะถูกไหม โอเคไหมครับทุกคน แก๊สเท่าไหร่ล่ะ ไปหาถ้าเราไม่รู้เราจะคำนวณได้ยังไง biogas ถูกไหมครับ biogas หนักกว่าอากาศหรือเบากว่าอากาศครับ โอเค ก็ถือว่ายังเข้าใจก็โอเคเยี่ยมเลยนั่นแหละคือผมทำวิศวกรถูกไหมคำถามง่ายๆพวกนี้เราตอบไม่ได้ก่อน งั้นไปดูกันก่อนนะเราใช้ Darcy law ก่อน เพื่อเป็น guideline แล้วก็ไปหาสมการละเอียดมาเช็คอีกที โอเคนะครับ โอเค ถามได้เลยนะ เพราะว่าถ้าเราทำเนี้ยไปสมัครงานได้เลยนะเนี่ยเพราะว่า งาน biogas ก็เยอะเหมือนกันนะ จบเลยใช่ไหมครับ ทุกคนโอเคไหมครับ จบเรื่องเลย เอาเลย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  เปิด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 มาเปิดเปิดไว้ดูคำนวณแล้วก็พร้อมแบบ คำนวณยังไง จริงๆพี่จะขอดูการคำนวณอะอยู่แล้ว ถามก่อนก็ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดรายการคำนวณให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับเปิดหารายการคำนวณให้ เดี๋ยวจะให้เราดูดูว่าคำนวณยังไงไม่ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกว่าให้ดูเป็น guideline นะแต่ให้ดูตัวอย่างสมการคำนวณ เอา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 ของเรามาเลยเอาของเรามาเลยพี่ดูก่อนอ่าโอเค อ่า เอาเราอธิบายพี่ดิ ทำไมเราเอ๊ะเอ๊ะจะรี30 นาที ฮัลโหล โอเค คือไม่ช่วยอะพี่ พี่เราคิดถึง sense engineer พี่ได้ฟังนะจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากเลย คือพี่อะเป็น engineer นั้นการ engineer เนี่ยมันคือการเข้าใจธรรมชาติ เอาง่ายๆ เราชงโอวัลตินกี่นาที แล้วเราชงกาแฟเราชงโอวัลติน30 นาทีไหม งั้นการชงโอวัลติน30 นาทีถือว่าเร็วเร็วหรือเร็วหรือช้า เออนี่ไง ช้ามากแต่คำถามต่อไปคือบอมบี้ของเรา30 นาทีอะมันเร็วหรือช้า เออเร็วหรือช้าอะเอาเอาตั้งคำถามแค่นี้ก่อนคือ ตามหลักพระพุทธเจ้าบอกมันต้องมีคำถามมันต้องมีมันต้องมีความสงสัยก่อนถูกไหม ถูกไหมเอาเรามาดูเรามาดูต่อไป ถ้าอยากรู้คำตอบ เราต้องมาทำความเข้าใจว่า เราผสมเพื่ออะไร ถูกไหม เพราะว่าในโอวัลตินคือเราผสมโอวัลตินเพื่อกิน ใช่ไหมครับ ถูกไหมแต่เอาใหม่ มีมีคนสั่งมาว่า คุณต้องผสมโอวัลตินเนี่ย จนแม่งโอโอวัลตินแม่งหายไปจากแก้วเลย เราก็ต้อง ชงจน10 ปีเนาะ ถูกไหมมันถึงหายไปจากแก้วได้ละลายหายไปเลยถูกไหมเพราะอย่างนั้นเราก็ต้องมาชงว่าวัตถุประสงค์คืออะไรถูกไหมครับ คำถามคือไอ้ถังเนี้ย มันทำหน้าที่อะไรเพื่ออะไรครับ เออ เออ ง่ายมาก ถูกไหมนี่คือวัตถุประสงค์มันถูกไหมครับ ถูกไหม อันนี้วัตถุประสงค์ที่หนึ่งถูกไหม ง่ายมาก เราก็เอาแก้วเอาถังน้ำมาอันหนึ่งไปหน้างาน <laughs> แล้วก็เอาน้ำเสียโรงงานมา ผสมน้ำ แล้วก็มาตี หรือมาเขย่าก็ได้ ถูกไหมหรือมา mix ก็ได้ถูกไหม ก็จับเวลา ได้ไหมแบบนี้ เป็นไหม ถูกไหมครับ นั่นก็ส่งได้เฉยถูกไหม แต่คำถามต่อไปคือ มันมี factor คือความเร็วในการกวน ถูกไหมครับ ใช่ไหม ถ้าเราไม่กวนเลย มันก็ผสมช้าถูกไหมชงโอวัลตินเนี่ย เออเอาโอวัลตินผสมอะไม่คนเลย มันได้สุดมันเสร็จเมื่อไหร่อะจะได้กินเมื่อไหร่ ถูกไหม เออแต่พอแม่งแบบว่าดูลิเวอร์พูลเตะบอลอยู่แล้วแม่งกวนช้าๆแบบค่อยๆกวนแบบกำลังลุ้นอะมันก็นานใช่ไหม ถูกไหมครับ ถ้าเรากวนเร็วๆนั่นเองเนี่ยมันก็ต้องมีค่าปัจจัยคือเครื่องกวนผสม ใช่ไหมครับ ถ้ากวนผสม ดี เร็วแรง มันก็นานมันก็เล็กได้ถูกไหมครับ ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ไกลมากไปเดี๋ยวอาจารย์จะงอนนะอาจารย์บอกพี่บอก get ยัง get ไหม ลองไปหาวิธีการได้ไหม ได้ไหมครับ นะแล้วก็กลับมาถามพี่อีกทีแล้วก็เดี๋ยวพี่อธิบายเพิ่มเติมให้แต่เบื้องต้นเราเริ่ม get แล้วคำถามก็ก่อให้เกิดปัญญาปัญหาให้เกิดปัญญาโอเคลองดูนะลองดูนะโอเคครับ ครับ มีอีกไหม โอเคนั้นจะเลยถามมาเลยครับ โอเค โอ้โหไปพลาดฝรั่งเลยเนี่ย ไหนตรงไหนเลยตรงไหนตรงไหนครับ ลองมาพี่พอดีพี่ตามมา อยู่แถวไหน โอเคเดี๋ยวพี่อ่านกันนะ Moose Burger โอ้โห Blue Burger 1993 experimented with the recycle of the treated effluent to reduce a base intensity of 279 using อ๋อ เขาลดความเข้มข้นจาก 27,000 มาเป็น 790 โดย dilute 33 เท่านะครับภาษาอังกฤษตรงนี้ ถูกไหม เห็นไหมครับ พวกเราเข้าใจผิดนะ เคลียร์ไหม27,000มาเหลือ790เนี่ย มันเป็นการ dilute ที่เยอะนะ ถูกไหม เราเอา27,000ตั้งหารด้วย33เนี่ยเท่าไหร่ ถูกไหมครับเราหาร เห็นไหมเห็นยัง ประมาณ ถูกไหมครับ นั่นหมายคือเขา dilute 33เท่านะ คิดใช่ไหม ใช้น้ำกี่เท่าเนี่ย33เท่าเลยนะเว้ยเอาไม่ต้องคิดอะไรเยอะ น้ำโรงงานมาวันละกี่คิว เราเอาน้ำมา30เท่าอ่ะกี่คิว เอา3,000คูณ30ดิ 99,000เราหาร24ดิ 4,100คิวต่อชั่วโมงอ่ะ คงจะดูดน้ำทั้งเชียงใหม่เลยนะ get ยัง sense engineer ไม่พี่พยายามพี่จะสอนเรา ให้เรามี sense engineer โอเคไหมครับ เนาะพี่ว่าเราทุกคนเก่งอยู่แล้วพี่พยายามพี่ไม่บอกตรงๆแล้วกันแต่เบื้องต้น ratio เนี่ย มัน over มากๆเลย ถูกไหมครับ ใช่ไหม โอเคเพื่อนเราใช้ ratio เท่าไหร่เพื่อนเราอ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งใช้ ratio เท่าไหร่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งใช้ ratio เท่าไหร่ครับ ทำไมใช้สองครับ โอเคพี่สอนให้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  วิศวกร ห้ามใช้ความรู้สึก วิศวกร มีแค่สองอย่าง yes หรือ no ผมคิดว่าผมคาดว่า น่าจะ ไม่มีในสารระบบของวิศวกรเพราะชีวิตเราไม่เพราะชีวิตของลูกค้าชีวิตของคนในโรงงานประสิทธิภาพของระบบมันขึ้นอยู่กับเรา ลูกค้าจ่ายเงินมาเพื่อเรา say yes หรือ no ส่วนใหญ่คือต้อง say yes เอาละคำถามเมื่อกี้ คือเราควรมีอัตราเลย การมีเท่าไหร่ถูกไหมครับ ง่ายมาก เอาน้ำโรงงานมา แล้วก็เติมน้ำ เปล่าเข้าไป หรือน้ำที่มี COD ต่ำเข้าไป แล้วอะไรครับทุกคน กวน ถูกไหมครับจากนั้นวัดอะไรครับ pH ถูกไหม ทุกคน วัด COD ถูกไหมครับ ถูกไหม ตัวหลักการถูกไหมครับ เคลียร์ไหม ทุกคน เข้าใจไหมครับนั่นเนี่ย อัตราวัดเท่าไหร่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับการทดลองจริงๆของน้ำเสียโรงงาน แต่ ถ้าเราไม่รู้ว่า มันเท่าไหร่เพราะเราไม่มีโรงงานจริง step ที่หนึ่งเราต้องไปหา ratio ตาม paper ที่แหละ แต่ต้องเป็นน้ำแป้ง พวกเรามาจะถูกแล้วไงไอ้นี่มันอาจจะเป็นน้ำอื่นถูกไหม ถูกไหมครับ ลองไปหา paper ที่เป็นงานน้ำแป้ง ได้ไหมครับทุกคน เห็นไหม ลองไปหาน้ำที่มันใกล้เคียงกัน หรืออย่างน้อย COD ใกล้เคียงกันก็ได้ พี่ก็จะเชื่อตามนั้น COD เท่าไหร่20,000ใช่ไหมครับ pH เท่าไหร่4ดังนั้นเองเราก็ไปหา paper ที่มันมี reference COD ใกล้เคียงกับ pH ของเรา แค่นั้นแหละ จบ โอเคไหมครับ คือจริงๆพี่รู้ตัวเลขแหละ แต่พี่ไม่อยากบอกเฉยๆโอเคไหมครับ โอเค อ่ะ ลองดูกันอีกนิดนึง ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเขาว่าอีกทีถามนะครับ มีกระถ่ายไหมครับ โอเค ก็ อ่ะมาดูรายการคำนวณ พวกเราเห็นหน้าจอพี่ไหม พวกเราเห็นไหมครับ ฮัลโหล เออ โอเคอ่ะดูรายการคำนวณพี่ เริ่มแรกพี่จะมีหน้าอย่างนี้ รายการ NY ก็คือรายการที่เราทำนั่นแหละ นี่คือตัวอย่าง นะครับ นี่คือ ตัวอย่างซึ่งคนละโลกันนะ อันนี้ COD 45,000อันนี้ 1,800ก็คำนวณทุกอย่างเหมือนเราคำนวณนั่นแหละ ที่ตัวเนี้ยเราจะส่งเพื่อเซ็น วิศวกรต้องเซ็นรับผิดชอบในการคำนวณ นะครับ ต่อไปคือ System ที่เราคำนวณนั่นแหละ ก็ Darcy Law พี่ก็ผูกสมการ Excel Darcy Law แล้วก็มี piping เหมือนกลุ่มเมื่อกี้มีกลุ่มหนึ่งก็มี piping ให้เลือก พี่ก็มี piping นะครับ จริงๆพวกเราต้องดู PN ด้วยนะ ค่านี้ PN ความหนาท่อ นี่คือมืออาชีพทำงานอย่างนี้ โอเคคือผ่าน Not okay คือไม่ผ่าน เนี่ยแล้วก็มีสมการดาซี่บางทีพี่ก็ลืมพี่ก็ต้องมาใส่ copy เก็บไว้ ไม่มีใครจำได้ทั้งชีวิตหรอกนะครับเมื่อแก่โตไปก็จำไม่นั้นก็มีสมการ มาดูเรื่องแก๊ส ที่เราถามว่าแก๊สเนี่ยคำนวณยังไง ในแต่ก่อน มี biogas biogas เนี่ย พี่ก็ใช้หลักการก็คือพี่ estimate ด้วยดาซี่ก่อนเพราะว่าด้วย flow rate อัตราการไหลมันเนี่ย flow แรงดันมันน้อย จากนั้นพี่ก็จะส่งให้วิศวกรเครื่องกล เพราะไม่ใช่หน้าที่เรา ต้องเป็นคนต้องเป็นวิศวกรเครื่องกลเนี่ยถึงจะเก่งเรื่องเทอร์โมไดนามิก เฮ้ยเนี่ย พี่ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะคำนวณได้แต่เบื้องต้นอ่ะเราควรจะมี guideline ก่อน โดยใช้ Darcy law ก่อน นะครับเพราะมันมี paper บอกแล้วว่าถ้าแรงดันมันต่ำ Darcy law ก็สามารถจะใช้ได้แต่ถามว่ามันใช้ได้100%ไหม มันขึ้นอยู่กับปัจจัยนั่นเองเนี่ยเราก็ทำ guideline ไว้ก่อนแล้วก็ส่งให้วิศวกรเครื่องกลช่วยตรวจ หรือให้เขาปรับแก้นะหรือเราไม่ดีไซน์เองก็ได้เราก็จ้างเขาทำเลยเข้าใจไหมครับในบริษัทเรามีหลายคนนะไม่ใช่เราคนเดียว ประมาณนี้ครับซึ่งในบ่อ mix เนี่ย เราจะพูดถึง ความสามารถในการกวนน้ำเนี่ย เราใช้สมการอะไรในการคำนวณ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรอัตราการกวน ความเร็วในการกวนน้ำอะวิศวกรรมเขาใช้ค่าไหนในการคำนวณ เราเรียนมาแล้วนี่ operation ค่าอะไรที่ใช้ในการคำนวณ ค่าอะไรครับ velocity อะไร คือจำได้ไหมทุกคนจำได้ไหม ใช่ ถูกไหมvelocity gradient ถูกต้องอยู่ไหนวะเนี่ยหรือ gradient ตายแล้ว ไม่ได้ ตรงนี้มีวะบอมิก ถูกต้องมันคือ velocity gradient อ่ะบอกมาให้ละ get เนาะพอดีพอดี ไอ้ตัวนี้ไม่มีบอกนี้อันนี้ โอเคนะครับ velocity gradient ค่า g มันจะมีอะไร rapid กับอะไร อะไร มันจะมี turbulent กับอะไร laminar ถูกไหม เอาไปดูเองไปดูเองอ่ะเคลียร์แค่นี้นะครับอ่ะขอบคุณทุกคนมากนะครับนะเยี่ยมเยี่ยม ทั้งสองกลุ่มเยี่ยมมาก กลุ่มที่มีท่ออันนี้พี่เซอร์ไพรส์นะถือว่าฝีมือดี นะครับรีบต่อท่อนะ ตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไร ไม่มีใครเก่งแต่เกิด พี่ไปทำงานวันแรก มีแต่คนด่าว่าโง่ ผ่านไป5 ปี ที่เป็นที่ปรึกษา โครงการหลายร้อยล้าน ไม่มีใครโง่ มีแต่คนไม่ตั้งใจโอเคนะครับทุกคน นะครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ครับ